เห็ดอะไรพูดไม่เพราะเลย <laughs> มาโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ เห็ด
หำพระ
หำพระ
นี่ประสาทกระจูโอ้ประสาทกระงู
ละโงก
ได้อันเดียวเนาะโหไปหาเพื่อนมาหาฝูงมาไง
ในเพื่อนฝูงไม่ออกนะ
ไม่มีทำแล้วมั้ง
รอบๆนะ
มัน ทำไมยังสามารถมองเห็นฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
เนี่ยลุงจะบอกให้ว่า
เพื่อจะออกมาแค่ดอกเดียว
เห็ดละโงกเมื่อป่านี้
ป่านี้เห็นละโงกเหรอ
ใช่ ว่าอันนี้มันขึ้นแล้วมันน่าจะขึ้นแล้ว ฮะ
นี่นี่นี่
ตกใจหมดเลยไม่ใช่
อ๋อ
ไฟขาวไม่เห็น
กระโจสักโพงสิ
เออ
อ๋อยายส้มยำมันมือเลย
ว้าย ถ้าเห็นกระโจหนึ่ง นี่นะจะรำให้ท่านผู้ชมดูเลย
ไปส้มไป
อันนี้เรามาที่เดิม
ที่เดิมก็จะกลับบ้าน จะออกไปเก็บฝั่งนู้น
ในมุม
เออมันจะ เหยียบหน้าเราอ่ะ มันจะไปติดหน้าเราอ่ะเพราะว่าเราเดินผ่าน
เออ
มันก็ดักอาหารมาแล้วลูกเห็นอะไรเหลืองๆปุ้ย
นู่นนู่น นู่นว้าเห็ดอะไรนี่กินได้ไหม อ๋อเห็ดกินไม่ได้นะคะ
มาเก็บมาเก็บมา เราไปถามผู้รู้ ผู้เบิกบาน
เหมือนกับเห็ด ไม่รอพี่ด้วย เห็ดอะไรไม่รู้ใส่ไปก่อน
สีเหลืองสวยใช่
เดี๋ยวไปถามผู้เชี่ยวชาญ
เจ๊ไม่ค่อยเห็น มองไม่ชัดแล้วอ่ะ ปนปนอะไรสีส้มๆ มันคืออะไร
ไหน
เจ๊ไปดูดิ
ไหนหนู
นั่นน่ะไอ้ปนปนข้างบนสีหอยหอยบอก
เนี่ยเหรอ
เออ
เมล็ด เมล็ดอะไรไม่รู้
ไหนมัน
ตอนนี้กำลังจะออกจากป่า
เพราะว่ามันมืดแล้วหาไม่เจอเห็ด
มันมืดแล้ว
อะไรก็ไม่รู้